ก็ disclaimer ก่อนเลยนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเพลงประกอบ ไม่มี insert ไม่มีทุกอย่างเลย วิดีโอนี้ผมมานั่งบ่นอย่างเดียวนะครับ ผมมานั่งบ่นให้ทุกคนฟัง แล้วก็บ่นเกี่ยวกับ Google Pixel นี่แหละนะครับ เกี่ยวกับตัว Galaxy S ยี่สิบสี่ Unpacked Event เมื่อวาน ก็ถ้าใครไม่สนใจมานั่งฟังคนบ่นก็ไม่ต้องฟังนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้มาบ่นอย่างเดียว fanboy Pixel อาจจะเจ็บๆหน่อยนะ ผมก็ใช้ Pixel มาทุกซีรีส์ตั้งแต่ Pixel Original ก็ถ้าไม่อยากเจ็บอกหน่อยก็ ไม่ต้องดูแล้วกันนะ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ Samsung เนี่ยเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ แล้วก็เปิดตัว S ยี่สิบสี่ กับ S ยี่สิบสี่ Plus ด้วย ทีนี้เนี่ยคอนเทนต์วันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับ Samsung เลยนะครับ ก็ก็เกี่ยวแหละ แต่ว่าแบบผมไม่ได้เครื่องนะครับ ไม่ไม่มีอะไรมาโชว์ให้ทุกคนดูทั้งนั้นนะครับวันนี้ แต่ว่างานเปิดตัว Samsung เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงมือถืออีกรุ่นหนึ่งอีกซีรีส์หนึ่งเลย ก็คือ Google Pixel นั่นเอง โอเค งานเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย คอนเซปต์ของเขาปีนี้คือ Galaxy AI ถูกไหม ผมเข้าใจแหละว่า AI โดยเฉพาะ Generative Type AI เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเทรนด์บนโลกมาปีหนึ่งละ ปีตั้งแต่ ChatGPT ถูกเปิดตัวออกมาเนี่ย คนก็ตะลึงแตกตื่นกับ Large Language Model อย่าง จี พี ที สามจุดห้า จี พี ที สี่ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุด Google ก็เปิดตัว Gemini Ultra Gemini Pro Gemini Nano ที่เป็น large language model ของตัวเอง นอกจากนี้เนี่ยยังมี generative AI ที่ทำงานเฉพาะในด้านรูปภาพ อย่าง ChatGPT ก็มี DALL-E ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ ผมไม่ไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าอย่าง Midjourney อะไรแบบนี้นะครับ พวกนั้นเนี่ยเป็น generative AI ทั้งหมดเลยคำว่า generative AI เนี่ยคือ AI ที่ผม take basic course fundamental course ในมหาลัยผมมานะ เขาจะแบ่งเป็น สองประเภทคือเป็น descriptive AI กับเป็น generative AI นะครับ generative AI เนี่ยหมายความว่ามันสามารถสร้างสิ่งใหม่จาก database หรือว่าจากอัลกอริทึมจากโมเดลที่มันเรียนรู้มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยสามารถสร้างสิ่งใหม่ได้ นี่คือ generative AI แล้วมันสิ่งที่ผมรู้สึกว่าคนเราน่าจะตื่นเต้นเพราะว่ามันทำสิ่งใหม่ๆได้เนาะอย่างในเคสของโทรศัพท์มือถือเนี่ยอย่างในเคสของ Google Pixel เลยนะครับ โดย particular เนี่ยก็คือ Magic Eraser Magic Editor อะไรพวกนี้นะครับ เราลบสิ่งหนึ่งเข้าไปแล้ว มันสามารถเรียนรู้ได้ว่ารูปภาพเรามีอะไรขาดหายไปแล้วเติมเข้ามาให้ได้ แล้วผมว่าสิ่งเนี้ยน่าจะเป็นเทรนด์ในโทรศัพท์มือถืออีกปี สอง ปีไปเลยนะครับ คือพูดง่ายๆ ผมรู้สึกว่าเรามาถึงในจุดที่ผู้ผลิตเลิกกันแข่งฮาร์ดแวร์แล้วอะแล้วก็ซอฟต์แวร์ก็เริ่มตันจริง ๆ แล้ว เราก็เลยต้องเอาสิ่งใหม่เข้ามา เอาปัจจัยอื่นเข้ามาในการทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาอีก ซึ่งปัจจัยใหม่ตรงนี้ก็คือ AI หรือว่า Artificial Intelligence แล้วตอนนี้นอกจากเรื่องรูปภาพ Magic Editor Magic Eraser เนี่ยทั้ง Google แล้วก็ Samsung เนี่ยก็ชูจุดเด่นของ AI ในด้านการทำให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้นมากๆ อย่างที่เราเห็น Samsung เพิ่งเปิดตัวไปก็คือ Live Translation ที่สามารถแปลภาษาได้ตรงนั้นเดี๋ยวนั้นออกมาตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งผมมองว่ามันเจ๋งมากๆ หรือว่าการใช้ AI generate ภาพในเฟรมทำให้ภาพเนี่ยเกิด slow motion แบบที่ไม่ต้องใช้ motion interpolation ขึ้นมา ก็คือสร้างเฟรมใหม่เข้าไปเลย เพื่อให้เกิดภาพ slow motion ขึ้นมาแหละ หรือว่าไอ้ฟีเจอร์ที่กดค้างแล้วสามารถวงกลม อะไรก็ได้แล้วสามารถหาใน Google ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ใช้ Artificial Intelligence เข้ามาเช่นกัน ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าโมเดลพวก Machine Learning Model หรือว่า AI Algorithm อะไรพวกนี้เนี่ยแล้วแต่สุดแล้วแต่จะเรียก หรือว่า Large Language Model เองก็ตามเนี่ย ซี พี ยู Central Processing Unit ปกติ หรือว่าแม้กระทั่ง จี พี ยู Computing Silicon อะไรต่างๆเนี่ยสามารถรันได้ แต่ว่าแน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็น Machine Learning Model ใช่ไหม มันมีอะไรบางอย่างที่ถ้าเราสามารถทำฮาร์ดแวร์ที่รันตัวพวกนั้นโดยเฉพาะได้ออกมาเนี่ย จะทำให้มันได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า มี efficiency ที่ดีกว่า สิ่งนี้เรียกว่า hardware acceleration ถูกไหม เหมือนกับที่การตัดต่อวิดีโอเนี่ย การจะถอดรหัสแล้วก็เข้ารหัสไฟล์วิดีโอเนี่ย เราสามารถใช้วิดีโอ encoder และ decoder ใน จี พี ยู ทำได้ เพราะมันเป็นฮาร์ดแวร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำสิ่งนั้นเลยนะครับ มันก็จะทำให้ได้ efficiency ที่ดีกว่า ประสิทธิภาพอาจจะดีกว่า ตรงนี้เป็น basic อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเรียกได้ว่า Google เนี่ยมองเห็นทิศทางตรงนี้ของโทรศัพท์มือถือก่อนใครเพื่อนเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย Google ก็เลยเลือกที่จะ scrap หรือว่าทิ้ง Snapdragon ออกไปตั้งแต่ Google Pixel ห้า นะครับ แล้วก็หันเข้ามาทำ Google Tensor เอง อันนี้คือสิ่งที่ Google บอกนะ การทำ Tensor เนี่ยก็ทำให้ Google สามารถ add custom เอ็น พี ยู เข้าไปได้ใน เอส โอ ซี หรือว่า System on a Chip นะครับ ซึ่งสมัยที่ Google เริ่มทำ Tensor เนี่ย มันมี เอ็น พี ยู ใน เอส โอ ซี ตัวอื่นแล้ว แต่ว่าไม่มียี่ห้อไหนที่เน้นการทำ เอ็น พี ยู แล้วก็เล็งเห็นจะเอามาใช้งานใน Artificial Intelligence ในภายภาคหน้าขนาด Google แล้วก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ Google เปลี่ยน เอส โอ ซี เป็น Tensor มาเนี่ย ทิศทางของ Google มันชัดเจนมากขึ้นว่าจุดเด่นของ Pixel เนี่ยไม่ใช่แค่กล้องอีกแล้ว จุดเด่นของ Pixel ไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ที่ผลิตโดย Google อย่างเดียวแล้ว แต่ว่าจุดเด่นของ Pixel กลายเป็นโทรศัพท์มือถือที่ Google อยากจะให้เป็น แล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่เรียกได้ว่าพร้อมกับ AI ในภายภาคหน้าจริง ๆ เลย อย่างน้อยอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะสำหรับผมเองเนี่ยผมใช้ Google Pixel มาตั้งแต่ Pixel รุ่นแรกเลยนะครับ ผมมีโอกาสได้ใช้ครบทุกรุ่นเลย ตั้งแต่ Original Pixel Pixel สอง เอ็กซ์ แอล Pixel สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล Pixel ห้า Pixel หก หก Pro เจ็ด เจ็ด Pro แปด แปด Pro ผมใช้มาทุกรุ่นเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ทุก variant แต่ผมใช้มาทุกซีรีส์เลย มันชัดเจนมาก ๆ ว่า Google ต้องการจะเปลี่ยน positioning ของโทรศัพท์ Pixel เนี่ย ในช่วง Pixel หก นี่แหละที่เปลี่ยนมาใช้ Tensor ด้วยการที่อ้างว่า AI คืออนาคตของโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ต้องการเปลี่ยนแพลตฟอร์มเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการรับมือกับ AI emerging หรือว่าเตรียมพร้อมรับมือกับฟีเจอร์ AI ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ทีนี้ Pixel แปด Series เปิดตัวมาพร้อมกับชูความ AI ความ Artificial Intelligence ความที่มีฟีเจอร์ Machine Learning บนเครื่อง On Device Machine Learning เนี่ย โดยที่ไม่ต้องพึ่งคลาวด์เนี่ย แบบสุดเหวี่ยงเลยก็คือ ตอนนี้ Pixel แปด Pro มี Large Language Model อยู่ในเฟิร์มแวร์แล้วก็คือ Gemini Nano นะครับ ก็คือ Gemini เวอร์ชันที่ถูก optimize มาให้รันบนโทรศัพท์มือถือนั่นแหละสำหรับคนที่อยากเข้าใจง่ายๆก็คือ Gemini Nano หรือว่า Gemini เนี่ยเป็น Large Language Model นะครับ ถ้าเทียบก็คือมันคือ จี พี ที ของ Google นั่นแหละ อันนี้คือเทียบแบบบาปๆและ over simplify นะ มันคือ Copilot แล้วก็ จี พี ที ของฝั่ง Google นั่นแหละ มันคือไส้ในที่ Google Bard ใช้ครับ คือ ChatGPT ใช้ จี พี ที ใช่ไหม Google Bard ก็ใช้ Gemini Pro เหมือนกัน ทีนี้ Gemini Nano แค่เป็นเวอร์ชันย่อส่วนของ Gemini Pro ซึ่ง Gemini Pro ก็เป็นเวอร์ชันย่อส่วนของ Gemini Ultra มาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อแพ็คให้มันสามารถรันได้บน Machine ที่มี Resource จำกัดอะไรประมาณนี้ อย่างโทรศัพท์มือถือก็จะได้ใช้ Gemini Nano ไป อันนี้ผมว่าเป็น Big Deal ที่สุดแล้ว เพราะว่าการที่มี Large Language Model on device เนี่ยสามารถทำให้สมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถ generate text เข้าใจ text ได้ ด้วยความที่มันเป็น language model นะตามชื่อเลยนะครับ มันสามารถทำ summarize ได้ มันสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่เกี่ยวกับ text processing ได้ มี headroom ที่มากกว่าในอนาคตนะครับ อันนี้คือ Gemini Nano เนาะซึ่งตอนนั้นอะเราคิดกันว่ามัน exclusive สำหรับ Pixel แปด Pro ใช่ไหม คือตอนนั้นเราคิดมันว่ามัน exclusive สำหรับ Pixel แปด Series ด้วยซ้ำนะครับ สิ่งที่ตอนนี้เป็นอยู่ก็คือ Pixel แปด Pro มี Gemini Nano ในเฟิร์มแวร์แล้วแต่ Pixel แปด ยังไม่มี ซึ่งทั้งคู่ใช้ Google Tensor จี สาม เหมือนกันทั้งคู่ มี เอ็น พี ยู ตัวเดียวกันเป๊ะ สเปคเหมือนกันเป๊ะ RAM ของ Pixel แปด Pro อาจจะเยอะกว่าคือ สิบสอง กิกะไบต์ ก่อนที่ Samsung จะเปิดตัวเนี่ย โอเค ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นวิสัยทัศน์ Google ชัดเจนว่า Pixel เป็นมือถือเน้น AI แต่ว่าเมื่อวานครับ Samsung เปิดตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดา ยี่สิบสี่ Plus ยี่สิบสี่ Ultra ยี่สิบสี่ ธรรมดากับ ยี่สิบสี่ Plus เนี่ยใช้ เอส โอ ซี เป็น Exynos ใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่า Exynos รุ่นไหนนะครับ แต่ว่าใช้ Exynos ไม่ใช่ Qualcomm Snapdragon เอส ยี่สิบสี่ Ultra ใช้ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม ทั้ง สาม ตัวเนี่ยครับ มี Gemini Nano อยู่ในเฟิร์มแวร์ทั้ง สาม ตัวเลย ก็คือมันมี Large Language Model ตัวเดียวกับ Google Pixel แปด Pro อยู่บนเฟิร์มแวร์ ตรงนี้แหละที่ผมเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย Google คุณคือโอเค มันเป็นสิ่งที่ดีกับลูกค้า เพราะว่าฟีเจอร์แบบดีๆ แบบนี้เนี่ย มันไหลออกไปสู่โทรศัพท์มือถือเจ้าอื่น แต่ว่าณตอนนี้คือแล้ว Google Pixel แปด ล่ะ แปด ธรรมดาล่ะ ไม่ได้ Gemini Nano หรอ แต่ว่ามือถือนอกค่ายได้เนี่ยนะ แล้วก็ Tensor จี สาม ที่เป็น powerhouse ของ AI เนี่ย สุดท้ายอ่ะเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่า Tensor base จาก Exynos แล้วคุณภาพของ Exynos เนี่ย มันชนกับ Qualcomm ไม่ไหวมานานมาก ๆ แล้วนะครับ Power Efficiency Performance สู้ Qualcomm ไม่ได้ในทุก generation เลยเมื่อชนกัน head ต่อ head นะครับ แล้วการที่ Google swap Snapdragon ออกไปเพื่อมาใช้ Tensor ของตัวเองเนี่ย ก็เพื่อ AI ไม่ใช่หรอ แล้วมือถือนอกค่ายได้ก่อน <laughs> คือคืออะไรอะแล้วก็ไม่มีอะไรการันตีด้วยว่า Pixel แปด ธรรมดาจะได้นะครับ แล้ว RAM แปด กิกเนี่ย เอส ยี่สิบสี่ ก็ RAM แปด กิก แต่ก็สามารถ run Gemini Nano on device ได้ แล้วสิ่งที่ Google ทำอย่าง Interpreter Mode หรือว่าการเป็นการโหมดเป็นล่ามของตัว Google Translate เนี่ย Samsung ทำได้แล้วเรียบร้อย Google มี Call Assist Samsung มี Live Translation ในการโทร ซึ่งรองรับภาษาไทยด้วย ไอฟีเจอร์วงวงแล้วก็สามารถค้นหาจากรูปภาพได้เลยเนี่ย Image Search นะครับ Pixel ทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะ ซึ่งล่าสุด Google ประกาศออกมาแล้วว่าจะสามารถใช้งานได้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ซึ่ง ทำไมผู้ใช้ Pixel โดยเฉพาะผู้ใช้ Pixel ที่รันบน Android คิว พี อาร์ Quarterly Platform Release เนี่ย จะต้องรอหลัง Samsung ใช้ได้ ผมไม่เข้าใจเลยอะแล้ว ฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่อยู่ใน Galaxy AI เนี่ย มันก็คือฟีเจอร์ ที่อยู่ใน Pixel แล้วนั่นหมายความว่า Google แทบจะเปิดฟีเจอร์ AI พวกนี้เป็น Open Source ไปแล้ว บางฟีเจอร์เนี่ยไม่ได้ผูกกับโทรศัพท์มือถือหรือว่าผูกกับเฟิร์มแวร์ด้วยซ้ำบางฟีเจอร์ดูเหมือนว่าจะผูกกับทาง Google Apps ด้วยซ้ำตอนนี้เรียกได้ชัดเจนเลยว่าอะไรที่ Google Pixel ทำได้ก่อนเนี่ย Pixel อาจจะทำได้ก่อน แต่ Samsung ทำได้ดีกว่าทุกอย่างเลย แบบทุกอย่างในทุกด้านทุกมุมเลย โดยเฉพาะคนที่ใช้งานในประเทศไทย ไม่มีเหตุผลอะไรแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่คุณจะไปซื้อ Pixel ณ ปัจจุบันนี้ ตอนนี้ Google Pixel สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเหมือนมือถือ Samsung ที่ด้อยกว่ามือถือ Samsung ในราคาที่ก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ถ้า Pixel 8 Pro ชนกับ S ยี่สิบสี่ Plus ใช่ไหมราคามันเท่ากันเลย ผมรู้สึกว่าผู้ใช้ Pixel อ่ะควรจะหัวเสียกับเรื่องนี้มากเลย เพราะว่าเราซื้อมือถือมาด้วยความที่คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบ AI powerhouse คือถ้าจะพูดว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเสียความ exclusive สำหรับ Pixel ไป ผมมองว่ามันก็ไม่ผิดเลยนะ แต่ว่าการที่มีฟีเจอร์พวกเนี้ยไหลให้กับมือถือเจ้าอื่นในตลาดด้วยมันเป็นเรื่องดี แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผมรู้สึกว่า Pixel ควรจะเป็นเจ้าแรกที่ได้รับ แล้วตอนนี้เนี่ย ตัว Gemini Nano เนี่ยก็มีแค่ Pixel 8 Pro ที่มี แล้วก็คือ S ยี่สิบสี่ Series เลย แล้ว Pixel หก Pixel เจ็ด ที่ Google เปลี่ยนจาก Snapdragon มาเพื่อสิ่งนี้เนี่ย จะทิ้งกันเลยหรือไง แล้วฟีเจอร์ของ Google เองแท้ๆครับ ฟีเจอร์ AI ของ Google เองแท้ๆ ได้ไปเปิดตัวบน stage ของ Samsung แบบ <laughs> คือ ผมไม่รู้นะว่า partnership ของ Google Samsung อะ deep ขนาดไหน ก็ก็คง deep แหละที่ขนาดที่ผลิต Pixel ให้กันและกันได้ครับ แต่ว่าผมว่าผู้ใช้ Pixel ควรน้อยใจ แล้วก็มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บอกชัดเจนเลยว่า Google ไม่ได้แคร์ Google Pixel อะไรขนาดนั้นเลยอะคือเหมือนแบบทำเล่นๆอะนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีก็เออช่างหัวมันเถอะก็ทำแค่เป็น baseline ของสมาร์ทโฟน Android แค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องอัปเดตเนี่ย Samsung หลังๆ ก็อัปเดตไวกว่า Pixel ในหลายๆ patch การอัปเดตนะครับ แล้วก็ Pixel อ่ะ delay บ่อยมากๆ หลังๆเนี่ยจนกระทั่งว่าแบบการที่มีตารางชัดเจนว่าทุกวันจันทร์ต้นเดือนเนี่ยจะเป็นวันอัปเดตของ Pixel เนี่ยตอนนี้ก็คือสเปซสปะไปหมดแล้วนะครับ บางวันบางเดือนก็เป็นวันพุธ บางเดือนก็เป็นวันนู้นวันนี้วันนั้นตามใจ Pixel Team คือรู้สึกว่านี่ไม่ใช่มือถือที่ Google put effort ลงไปในการทำแล้วก็คือเขาไม่ได้แคร์อะไรกับ Pixel ขนาดนั้นเลยครับ ฟีเจอร์ที่ Pixel รุ่นใหม่ได้เนี่ย Pixel รุ่นเก่าไม่ได้ แต่ว่ามือถือนอกค่ายได้ หรือแม้กระทั่ง Pixel รุ่นเล็กกว่าก็ยังไม่ได้อะอันนี้ผมตลกมากเลยนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่ผมแบบไปซื้อ Samsung เถอะ จริงๆ ไปซื้อ Samsung เถอะ แล้วถ้าคุณ consider Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ หรือ S ยี่สิบสี่ Plus กับ Pixel เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ต้องคิดถึงเรื่อง Exynos เลย เพราะนี่มันก็ Exynos เหมือนกัน <laughs> ผมว่าอะไรก็ตามที่ Pixel หรือ Google กำลังทำอยู่มันโคตรจะ nonsense เลย แล้วก็ฟีเจอร์ที่ promise หรือว่าสัญญาไว้ตั้งแต่เปิดตัวเนี่ย ตอนนี้ก็มีไม่ครบนะครับ มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ promise ไว้เอง ความรู้สึกของผมตอนนี้จริงๆเลยกับ Google Pixel ก็คือมันเป็นมือถือที่ไม่มีจุดเด่นอะไรแล้วเลย กล้องก็เจ้าอื่นก็คลาสเดียวกันแล้วครับ ก็ระดับเดียวกันแล้ว range ของดีที่สุดกับดีอันดับสองมันน้อย มันแบบมันต่างกันน้อยมากๆครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไปซื้อ Google Pixel ณตอนนี้ไม่มีแล้วจริงๆ ซอฟต์แวร์ที่เป็นของ Google ที่หน้าตาเหมือน Stock Android ที่ดู clean ๆเหรอ ผมไม่รู้สึกเลยว่านั่นเป็นจุดขายครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าเสียใจแล้วก็น่าผิดหวังอะคือ Google Pixel อะแทบไม่มีอะไร Exclusive เลยตอนนี้ในราคาที่แพงขึ้นทุกปี พอ Pixel ออกปลายปี Samsung ออกต้นปีเนี่ย Pixel กลายเป็นเหมือน prototype ของมือถือ Samsung อะครับ คือสิ่งที่ผมพูดว่ารู้สึกว่ามันยังเป็น prototype อยู่อะมันมันจริงมากๆเลยนะ แล้วพอ Samsung เนี่ยออก S ยี่สิบสี่ Ultra มาเนี่ย นั่นอะเหมือน Product ที่เสร็จแล้วจริงๆอะครับ เมื่อเทียบกับ Pixel ตอนเปิดตัวใหม่ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เองก็ตามอะคือมันมวยคนละคู่มวยคนละชั้นกันเลยอะมันคนละ weight กันเลยครับ นั่นแหละสุดแท้แต่จะคิดนะครับ แต่ว่านี่คือความรู้สึกของผมหลังจากดู Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra Unpacked Event นะครับ เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าอยากจะหา S ยี่สิบสี่ Ultra มารีวิวลงช่องให้ได้ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าผมสามารถหาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นกว่าจะขายก็เดือนพฤษภาคมนู่นเลยมั้ง แต่ว่านั่นแหละ ให้สรุปอีกทีนึงกับวิดีโอวันนี้ก็คือผมมาบ่น Google Pixel ทุกคนฟัง คือผมรู้สึกว่า <laughs> มันมันน่าออกมาบ่นอ่ะ เออ มันมันเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่าออกมาบ่นเลยอะครับ อะไรคือเหตุผลที่เราจะต้องซื้อ Pixel ในเมื่อ Samsung ทำทุกอย่างได้เหมือนกัน แต่ดีกว่ามากๆอ่ะ ผมรู้สึกดีใจมากนะที่ผมไม่ได้ให้รางวัลมือถือดีๆกับ Pixel ไปเลยในปีที่แล้วนอกจากเรื่องจอดี ผมรู้สึกว่าแค่ดีไซน์และ manufacturer by Google เนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วกับ Pixel นะครับ ก็ประมาณนี้แหละวันนี้เนาะมาบ่นให้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ฟังจนจบเนาะก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับไอ้ฟีเจอร์ Galaxy AI ใหม่กับ Google Pixel เนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะแฟนครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ